ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำประชาชน พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญปฏิบัติธรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ เช้าวันนี้ที่วัดวังหินอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาโดยนำประชาชนในพื้นที่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเช้ามีการร่วมถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งมีการปฏิบัติธรรมเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2557 ซึ่งโครงการเข้าวัดทำบุญนี้เป็นไปตามโครงการที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มีนโยบายให้ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีได้เริ่มทำความดีโดยการทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ซึ่งโครงการนี้ได้เริ่มมาตั้งแต่ในวันที่ 12 กรกฎาคม และจะจัดกิจกรรมต่อไปจนถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2557 โดยเป็นไปตามนโยบายที่ตั้งไว้ก็คือการนำประชาชนร่วมทำบุญให้ครบทุกอำเภอภายในจังหวัดจันทบุรีค่ะ